เอ้ยของทรีของทรีดีมากเลยโดยเฉพาะกรแมงมุมอะ พี่คือพี่เคยดูจากในละครเนี่ยตอนนั้นดูที่เป็นของช่องวันอะ แต่อันนั้นมันเป็นอีก กลบทอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วพอมันเออก็เลยพอรู้วิธีอ่านอะแต่ไม่รู้วิธีอ่านบทสุดท้าย คลินิกกัดฟัน คลินิกจัดฟันใกล้บ้านฉัน <laughs> ต้องหมายถึงเหยินป่ะใช่ป่ะ เฮ้ย เก่งมากใช่ทรีคุณเก่งมากเก่งเก่งเก่ง คนที่ชอบตั้งโจทย์ที่แบบ <laughs> เขินๆในฟิล์มก็เนี่ยแหละค่ะคนนี้แหละเขามาแล้วเขามาแล้ว วันนี้พี่ ตอนแรกพี่ไม่วันนี้พี่ไม่ได้จะแต่งก่อนเนี่ยวันนี้มาแบบชวนคุยดูแบบดูละคร แต่ว่าแอบอวดว่าแบบ เพิ่งได้มาอีกสองอัน แต่แอบอันเนี้ยแอบแต่งช้านิดนึง สุดสวัสดร่วมสมพิรมหมายตืดๆๆแล้วค่อยว่ากันเอาไว้ให้อยากฟังในครั้งต่อไป สุดสวาร่วมสมพิรมหมาย หมื่นไปไหนหมื่นหมื่นเล่นอยู่ตรงนู้นค่ะ หนูชอบละครที่พี่ฟิล์มเล่นมากเลยค่ะ คนละเรื่องดั่งธรณีค่ะ พี่ฟิล์มเล่นดีนะคะอุ๊ยขอบคุณค่ะ เหมือนดั่งธรณีกลับมา rerun ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์มั้งน่าจะช่วงเช้าค่ะ พี่ฟิล์มยังไม่ได้เข้าไปเช็ค ดั่งธรณี on air แล้ว แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดน้องๆชอบเยอะ เดี๋ยวไว้พี่ฟิล์มปล่อยเบื้องหลังที่ยังไม่ได้ตัดลงอีก ได้นะ มีของดั่งธรณีพี่ฟิล์มก็เก็บฟุตไว้เยอะ แต่ว่าตอน on อะพี่ฟิล์มตัดไม่ทัน ดั่งธรณีสนุกค่ะ แล้วก็ ทำงานกับพี่ตั้มผู้กำกับเดียวกับจอมโจรดอกไม้ขาว ก็เลยรู้สึกว่า ค่อนข้างแบบสบายๆ เพราะว่ารู้จักกันมาก่อนแล้ว และพี่ตั้มน่ารักมาก ในหัวตอนนี้มีแต่ไม่ลงเตียง <laughs> เมื่อกี้ทำไงดีคะ เนี่ยเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอยู่ในไลฟ์เนี่ยแต่ละคน rerun ช่วงเช้าค่ะ สนุกมากไว้ดีจังเลย ดั่งธรณีมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเนาะอันนั้นก็จะเป็นละครปัจจุบันเป็นแนวสู้ชีวิตของคนชนชั้นกลางที่ยังต้องแบบต่อสู้ดิ้นรนไปกับอำนาจของ คนที่มีอิทธิพลมีเงินอะไรเงี้ย ก็จะเป็นคอนเซปต์ของดั่งธรณีเขาเลยอะค่ะ หูดับไปเลยมันดีมาก ทำไมไม่ลงจากเตียง <laughs> ไปฟังเลยก่อนไง พี่พีหนูอยากรู้ของพระองค์หญิงอะ ไม่ spoil ค่ะ ไม่ spoil อยากให้เป็นวันศุกร์ทุกวัน วันศุกร์แสนสุขสมอารมณ์หมาย เห็นไหมชอบบอกเราชอบเล่นสัมผัสใน อ๋อก่อน เออพี่มัวแต่เมาบอลขอโทษใบหมอน พี่ขอโทษใบหมอนรออยู่ใช่ไหมล่ะ หนูหมายถึงกร คือยังไงกรอก่อนมือเหรอ อ่ะรีบแต่งเรื่อง คืออันเนี้ยตอนแรกจะไม่แต่งอันนี้คือสัญญากับใบหมอนไว้ก็เออเดี๋ยวพี่ให้ก่อนหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาเจอกันหลังละครจบเนาะ
เดี๋ยวนั่นไงเสียงเงียบเลย
แป๊บหนึ่งนะ แต่งได้สองประโยคแล้วแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะได้สองประโยคกว่าๆแล้ว ที่ ก็อยากให้มี moment ของหม่อมสุดกับหม่อมขำเพิ่มขึ้นเหมือนกันค่ะอันนี้ฟิล์มก็ไม่แน่ใจว่าแบบเขาจะแบบตัดออกมาเยอะแค่ไหนอย่างบางทีซีนนึงเขาจะตัดซีนนั้นให้ยาว เพื่อที่จะได้แบบ moment ยาวๆหรือเขาอาจจะแบบหั่นให้มันสั้นก็ได้คือมันอยู่ที่ความเหมาะสมด้วยนะคะ ไม่เป็นไรตีคนเดี๋ยวมาเจอกันหลังละคร on เอ้ยละคร on คืนนี้ก็ได้เพราะว่าบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวแวบมาแป๊บหนึ่งแต่คืนนี้ต้องแป๊บเดียวจริงๆนะเดี๋ยวพี่พิมพ์ไม่ไหว เดี๋ยวเพิ่งเราขออ่านแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวของใบหม่อนไม่เสร็จ พี่พิมพ์เสียงออกไหมอ๋อหมายถึงพี่เผลอฮึมฮัมใช่ไหมพี่ขอโทษ พี่เผลอฮึมฮัมใช่ป่ะพี่ ปกติแต่งกลอนมันต้องออกเสียงนิดนึงไงแบบฮึมฮึมเสียงอะ แต่เวลาแบบแต่งในไลฟ์อะก็จะพยายามฮึบไว้ พยายามฮึบอะ เนี่ยมันจะไม่เสร็จก็ตรงนี้แหละมีแต่คนชวนคุย <coughs> ต้องปิดปากข้างหนึ่งใช่ปะ
ต่อให้หล่อนจะเป็นทางเดียว ฉันก็ชอบที่หล่อนเป็นแบบนั้น
มองไม่เบื่อน่ารักขอบคุณค่ะ พี่เอาไม้จับปากเลยได้ยินยังได้ยินอ๋อยังได้ยินอยู่เหรอหรือว่ายังไงเผลอเหรอ ไอตาโฟอีฟ กลัวคนเบื่องั้นมากี่ทีกี่ทีก็แต่งกลอนก็เลยแบบวันนี้ตั้งใจจะไม่แต่งแล้วนะแต่ก็นิดนึง ฮึบไปก่อน อย่าหลุดอย่าหลุด ก็พิมพ์กันไงก็เลยแบบเออ แต่งให้พี่ด้วยได้พี่กุ้ง แต่งงานกันเลยแฮะโอ้ย ขอเปลี่ยนปากกาก่อนนะ คือ รู้สึกว่าอันนี้แอบยากนิดนึงเพราะว่าชอบสองบทสองประโยคแรกแหละแล้วไม่อยากเปลี่ยน แต่อันที่สามยังหาลงสวยๆไม่ได้แบบนึง สองประโยคแรกมันเร็วแต่ว่าอันนี้มันแบบ ได้แล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ละครไทย PBS เหรอครับใช่ค่ะคุณตุ๊กตักทุกทันทุกทันถูกทันทุกทัน เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แต่ไม่ชอบประโยคสุดท้ายเท่าไหร่ ขอทวนแป๊บหนึ่ง เห็นไหมเสร็จแล้วเสร็จแล้วชี้อัน อ่ะเอาคำนี้ดีกว่า ดีขึ้น อ่ะเรียบร้อยค่ะ
โอเคไหมคะ ให้พี่ฟิล์มเล่นเป็นคนหล่อใช่พี่ฟิล์มเล่นเป็นคนหล่อเรื่องนี้ ถึงแม้ตัวจริงพี่จะ3 ขวบก็ตาม
อ่ะใบหม่อนพร้อมยัง สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะมีน้องแต่งให้โจทย์ฟิล์มเนาะว่าแบบให้แต่งกลอนอันนี้กดโจทย์มาจากน้องใบหม่อนเนาะก็เป็นกลอนที่ให้แต่งถึงพระองค์หญิงวิลาสในเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์นะคะ นี่ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราเลือกเป็น ชมโฉมละกันชมโฉมมันก็จะเป็นวันรสวรรณคดีเขาจะเรียกว่าสวรจนีอันนี้ให้ความรู้น้องๆนะคะเผื่อเรียนอยู่ชั้นมัธยม เผื่อได้เรียนนะคะ อุ้ยเสภาขุนช้างขุนแผนยากไปพี่ฟิล์มไม่ได้ ได้ มาชมโฉมนะคะ สารพางอ่อนช้อยเอวองค์ โฉมยงสูงส่งดังจันทร์ฉาย ขนงเนตรวิบวับพรรณราย คนเมามายด้วยลุ่มหลงพระองค์เอย นี่ โอเคไหม เห็นไหมอ่านให้พระองค์หญิงนี่ชิลเลยชิล ใช่ค่ะไอพี่เปลี่ยนชื่อ พี่เปลี่ยนเป็นแบบเฌอร์ลิสา เพราะว่าฉัตรดาวเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันจะแบบฉัตรดาว อุ้ยขอบคุณค่ะคุณโกะดีมาก